สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับวันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 7 เมษายน 2565 นะครับมาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะ หลังจากหาย หน้าหายตาไปหลายวันนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเซ็ตเป็นยังไงบ้างตอนนี้เซ็ตก็ยังขึ้นเรื่อยๆนะครับ HA ยังเป็นสีเขียวนั่นหมายความว่ามีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ 1,718 มากกว่าลงมาทดสอบที่ 1,682 นะ ยังมองมีโอกาสขึ้นต่อนะครับแต่ก็เฝ้าระวังนะบริเวณ 1,718 นะ คราวนี้เรามาดูหุ้นรายตัวกันดีกว่านะครับ EA เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะมีแนวรับอยู่ที่ 89 บาทแนวต้าน 105 บาท50 สตางค์นะคนที่มีของ ตอนนี้ ก็ระมัดระวังหน่อยนะเพราะว่า HA เปลี่ยนสีนะครับ HA เปลี่ยนสีนะ ถ้าหลุด 94 บาท ก็อาจจะดูไม่ค่อยดีมันมีโอกาสย่อลงมานะ ตัวต่อมา AOT แอบขึ้นมาเรื่อยๆนะ AOT นะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นแนวรับอยู่ที่ 66 บาทแนวต้านอยู่ที่ 69 นะ ถ้าผ่าน 69 ไปได้ก็ 72 บาท 25 สตางค์นะครับ ตัวต่อมา PTEP HA เป็นสีเขียวแล้วเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะถ้าจะเป็น 2 เขียวต้อง 150 บาท 50 สตางค์นะจะเป็น 2 เขียวคนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 144 บาทนะ ตัวต่อมา next นะครับตัวต่อมา next 2 เขียวแล้วสามารถ เข้าเทรดได้นะคนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 18 บาท 20 สตางค์นะ18 บาท 20 สตางค์แนวต้าน 23 บาท ถ้าผ่าน 23 บาทไปได้ 28 บาท 20 สตางค์เป็นแนวต้านถัดไปนะ ตัวต่อมา PTT เป็นแนวโน้มไซด์เวย์อยู่ในกรอบ 38 บาทถึง 40 บาทนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 38 บาทส่วนคนที่ไม่มีของผ่านไปเลยไม่ต้องสนใจนะหุ้น sideway SCB ก็เหมือนกันเป็นแนวโน้ม sideway นะอยู่ในกรอบ 114 บาทถึง 121 บาท 50 สตางค์นะคนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 114 บาทคนไม่มีของผ่านไปก่อน ตัวต่อมา KBank เป็นแนวโน้ม sideway up อยู่ในกรอบ 157 ถึง 165 คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 157 คนไม่มีของไม่เทรดนะ ตัวต่อมา KCE แนวโน้มขาเด้งนะ ถ้าเด้งมีโอกาสเด้งขึ้นไปแนว 38.2 ของ Fibonacci นะครับ แล้ว เขาก็มาตรงกับ EMA 75 ด้วยนะ เป็นแนวที่ค่อนข้างแข็งแรงนะบริเวณ 69 บาท 25 สตางค์ ตอนนี้คนที่มีของเลื่อน stop loss ไว้ตรงนี้นะ 64 บาท 50 สตางค์นะครับ ตัวถัดมากราฟเป็นแนวโน้ม sideway up อยู่ในกรอบ 48 บาทถึง 52 บาท 75 สตางค์ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 48 บาทนะครับ แนวต้านอยู่ที่ 52 บาท 75 ผ่านไปได้ 58 นะครับสำหรับตัวกราฟ และตัวสุดท้ายของวันนี้คือ กันกุล กันกุล 2 เขียวแล้วนะ 2 เขียวแล้วเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ห่างจากแนวต้านอีกประมาณ 14% ห่างจากแนวรับ 5% ถือว่าคุ้มนะ 1 ต่อ 3 เลยแหละนะ ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มนะครับ ตัวกันกุลนะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 6 บาทนะ คนที่ไม่มีของตัวนี้ ก็เป็น อะไรที่น่าสนใจนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจนะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ แล้วก็ใครอยากสนับสนุนผม ก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่หน้าเพจ YouTube ได้เลยนะครับ ก็จะมีการบ้านหุ้นเล็กๆน้อยๆให้นะครับ วันนี้คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ